กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มากับอีกหนึ่งแบรนด์ไมโครโฟนนะครับ ที่ใครหลายๆคนอาจจะรู้จักกันแล้วล่ะ และนี่ก็คือ FiFine ครับผม รุ่น เค หกห้าแปด ครับ เป็นอีกหนึ่งไมโครโฟนที่เขาบอกว่าทำมาเพื่อ gaming โดยเฉพาะนะครับ หรือทำมาเพื่อสตรีมเมอร์แบบเราๆนั่นเองครับ เสียงจะเป็นยังไง และข้างในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ผมเกวิน คุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ และที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ FiFine เค หกห้าแปด Microphone for Recording Streamer Podcast และ Gaming ครับ ตัวกล่องนะครับก็จะมาเป็นหน้าตาไมโครโฟนมาเลยแน่นอนครับ รุ่นนี้พิเศษกว่าใครเขาเขามี RGB นั่นเองครับ ปกติแล้วในไมโครโฟนนะครับจะมีอยู่ไม่กี่แบรนด์ที่เขาจะใส่ RGB มาให้ด้วยนะ เราก็จะได้ความรู้สึกแบบ gaming มากยิ่งขึ้นครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เขาใส่มาให้นะครับ เรามาดูด้านข้างกล่องนะครับเขาก็จะมีรหัสบอกมาให้เลยว่า FiFine เค หกห้าแปด ครับ ด้านนี้เขาจะมีบอกมาเลยนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรมาบ้าง และมีความพิเศษยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูของจริงจะดีกว่า ที่เหลือก็ไม่มีอะไรบอกแล้วครับผม เรามาดูภายในกล่องกันดีกว่าครับนี่ ภายในกล่องนะครับ อย่างแรกที่เขาให้มาก็จะเป็นคู่มือของ FiFine นะครับผม ทั้งหมดจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เรียนรู้ได้ไม่ยากเลยครับ เพราะเขามีภาพประกอบนะครับผม นี่แบบนี้เลย เป็นกระดาษแผ่นใหญ่นะครับผม นี่ เขาก็จะมีบอกนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ อุปกรณ์การใช้งานทั้งหมดครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ มีบอกรายละเอียดให้เพื่อนๆลองดูกันได้เลย อันนี้ในส่วนของคู่มือนะครับผมส่วนใครไม่อยากอ่านคู่มือก็ดูคลิปนี้ต่อกันได้เลย อย่างแรกที่มาในกล่องนะครับ แน่นอนทุกคนก็จะเห็นสิ่งนี้เป็นอย่างแรกครับ เขาเรียกว่า shock mount นั่นเองครับ เป็นอีกหนึ่ง item นะครับที่จะคอยพยุงตัวไมโครโฟนของเราไว้นั่นเองครับ เขาจะมีเขียนไว้เลยนะครับ ตรงนี้ว่า this side up ก็คือเอาด้านนี้ขึ้นนะครับผม เราก็ระวังด้วยอย่าเผลอเอาด้านนี้มานะครับ เพราะมันจะเป็นด้านล่างนะครับผม ตรง shock mount นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเขาสามารถปรับโค้งตรงนี้ได้เลยครับ เราสามารถหันได้ตามชอบนะครับ ก็จะมีเกลียวนะครับ เราสามารถเอาไปยึดติดกับขาไมค์แบบที่ผมใช้อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้ขาที่เขาให้มาก็ได้เช่นกันครับ อย่างที่สองครับ ก็จะเป็น ring นะครับผมไว้ใช้ล็อกตัวไมโครโฟนเข้ากับตัว shock mount นั่นเองครับ เป็นหน้าตาแบบนี้เลย เป็นเหล็กนะครับ บอกเลยว่าแข็งแรงมาก เรามาดูกันที่ตัวไมโครโฟนนะครับผม ไมโครโฟนนะครับสัมผัสแรกนะครับตอนผมได้ Maono ตัวนี้มามันจะรู้สึกเบาๆครับแต่ตัวนี้มันหนักครับมีน้ำหนักมากเป็นเหล็กเลยนะครับผมก็คือดูดีและแบบดูพรีเมียมมากใครที่ชอบอะไรแบบหรูๆหน่อยผมว่าตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะตัวนี้นะครับจะเป็นฟองน้ำนะครับมาซับเสียงให้เรานะครับแล้วก็สามารถหมุนออกมาได้ข้อดีที่มันหมุนถอดออกมาแบบนี้ได้นะครับก็คือเวลาใช้ไปนานๆนะครับมันก็จะมีพวกเชื้อโรคอะไรสะสมนะ ในส่วนของตัวฟองน้ำเราก็สามารถเอาไปซักล้างอะไรแบบนี้ได้นะครับก็ดีเหมือนกันหรือว่าก็เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะซื้อใหม่ซื้อใหม่ <laughs> เรามาดูกันที่ตัวไมโครโฟนนะครับก็จะมาเป็นเหล็กแบบนี้เลยเหล็กทั้งอันเลยนะครับบอกเลยว่าแข็งแรงมากตรงไมโครโฟนตรงนี้นะครับก็จะสกรีนโลโก้ FiFine มาเลยนะครับสวยงามแบบนี้เลยนี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ปรับแกนนะครับผมเราสามารถเพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาเราพูดลงไปตรงนี้เป็นปุ่ม Mute และ Open เวลาเปิดปิดเสียงเป็นแบบทัชนะครับผมไม่ต้องกดให้เหนื่อยเลยด้านหลังนะครับเป็นปุ่มเปิดไฟ RGB ด้านล่างครับเป็นริงขาวๆตรงนี้เดี๋ยวเราไปลองใช้อีกทีนะว่าไฟมันจะเป็นยังไงเนาะตัวนี้เป็นเกลียวนะครับผมแน่นอนครับด้านล่างมาเป็น ยู เอส บี Type C แล้วแล้วก็รูหูฟัง สามจุดห้า ครับเขาเคลมมาไว้ว่าไม่มี delay นะครับผมในส่วนของรูหูฟังตรงนี้เราสามารถใช้งานและฟังเสียงตัวเองได้ในทันทีเลยเอออันนี้เจ๋งในกล่องมีอะไรมาให้อีกเขาให้เยอะอยู่นะเป็นสาย ยู เอส บี ซี นะครับแบบยาวแล้วก็ไว้ต่อได้เลยข้อดีของไมค์ตัวนี้ซึ่งเป็นไมค์แบบ dynamic นะครับผมก็จะสามารถเสียบ ยู เอส บี เข้าเครื่องได้เลยแล้วมันไม่ต้องมีมิกเซอร์หรือว่าอะไรเลยครับเราสามารถเสียบและใช้งานได้เลยเป็นอีกไมค์หนึ่งที่ฉลาดพอสมควรเลยนะในกล่องที่มาอีกครับก็จะเป็นขาตั้งครับผมนี่ขาตั้งนะครับแอบเสียดายนะเขาแถมเป็นแบบนี้นะก็จะเป็นอันเล็กๆนิดนึงนี่ก็ รับน้ำหนักตัวไมโครโฟนได้เลยนะครับในส่วนของขาไมค์ตัวนี้ก็ใครเป็นสายเน้นตั้งโต๊ะนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมาซื้อขายึดแบบผมแล้วก็สามารถตั้งโต๊ะแบบนี้ได้เลยอย่างสุดท้ายที่มาในกล่องนะครับก็จะเป็นริงตัวนี้ครับผมซึ่งสามารถเอามาไว้ใส่ล็อกกับตัวไมโครโฟนตรงนี้มันสามารถรองรับกับหัวแบบไหนได้บ้างอันนี้เราก็มาปรับใช้นะครับดีนะครับเขามีอะแดปเตอร์ตัวนี้แยกมาให้ทำให้เราแบบว่าเราสามารถไปซื้อขาที่ไม่จำเป็นต้องราคาแพงครับราคาไม่กี่ร้อยแล้วเอา ring ตัวนี้มาใส่ก็ได้เช่นกันครับอันนี้ก็เป็นการ unbox ทั้งหมดนะครับสิ่งที่เขาให้มาเดี๋ยวเราไปลองประกอบดีกว่าครับว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงแล้วไปลองใช้กันด้วยเนาะ ตัวไมโครโฟนนะครับเขาก็จะแนะนำว่าให้ห่างอยู่ตรงนี้ประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับหรือห่างประมาณนี้ครับกำลังดีนะเสียงจะเข้าไมค์โดยตรงทางนี้เท่านั้นนะครับผมด้านข้างตรงนี้ไม่เข้านะครับก็เวลาใช้งานก็อาจจะต้องพูดในลักษณะนี้นั่นเองครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองเสียบดูนะครับว่าไฟ RGB มันจะสวยสักแค่ไหน โอเคครับ เพื่อนๆก็เห็นไปแล้วใช่ไหมครับว่าหน้าตาของไฟ RGB เป็นยังไง บอกเลยครับว่ามันสวยมากๆ แต่ว่าไฟ RGB ตัวนี้นะครับไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมเป็นไฟแบบเดียวเลย เขาก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆ เราสามารถทำได้แค่เปิดและปิดเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบในส่วนของเสียงไมค์กันดีกว่าครับ ว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเทียบกับเจ้านี่ไปด้วยเลยแล้วกันนะ อันนี้เป็นเสียง test จากไมค์ Maono ตัวเก่าของผมนะครับผมจะรุ่นไหนผมก็จำไม่ได้แล้วซื้อไว้นานมากเลยอันนี้ก็เป็นเสียงที่ผมพูดโดยธรรมชาตินะครับ เวลา live stream หรือว่าอะไรต่างๆ ผมก็จะพูดอย่างนี้เวลาอัดคลิปอัดอะไรนะครับ ก็จะเป็นเสียงแบบนี้ตลอดเวลาเลย ทีนี้เราจะมาทดสอบในส่วนของไมค์ FiFine นะครับผมตัว เค หกห้าแปด ครับ อันนี้เป็นเสียงที่ผมพูดแบบปกตินะครับ ไม่มีตะโกนไม่มีอะไรทั้งนั้น แล้วก็พูดออกมาครับ ผมปรับแกนนะครับ ผมไว้ไว้สูงพอสมควรเลยนะ เกือบจะสุดยังไม่สุดนะครับ ยังเหลืออีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็ปรับไว้ผมว่าน่าจะใช้อยู่ประมาณนี้ เสียงดูเป็นยังไงบ้างครับ ชอบกันไหมเอ่ย เดี๋ยวผมจะลองเงียบดูนะครับ ว่าเขาจะตัดเสียงรบกวนได้ดีแค่ไหนครับ เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อกี้ก็มีทั้งเสียงเคาะโต๊ะไปนะครับ ผมก็ลองเคาะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหน่อย แล้วก็มีเสียงคนไอมาจากหลังกล้องด้วยนะครับ ไม่แน่ใจนะครับมันจะเข้าไปไหมเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ฟังเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็น่าจะได้ยินแล้วครับว่ามันเป็นยังไงนั่นเองครับ ก็ไมค์ตัวนี้ครับจะมีการดูดเสียงเข้าไปนะครับ แต่จะไม่ดูดเสียงรอบข้างเลยถ้าผมพูดแบบนี้เสียงก็จะเบาลงทันทีครับ สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดด้านหน้าตรงนี้ก็คือได้แบบเต็มๆเลยนะครับผม ก็ใครที่จะเอาไปใช้ร้องเพลงหรืออะไรแบบนี้ก็น่าจะใช้ได้เช่นกันนะครับ และที่แน่ๆครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น gaming microphone นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานตอนสตรีมมิ่งกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะอัดเป็น record นะครับ เล่นเกมอย่างโปเกมอน Violet นี่แหละครับว่าตอนเรา stream อยู่แล้วใช้ไมค์ตัวนี้ควบคู่ไปด้วยเสียงมันจะออกมาเป็นยังไงนั่นเองครับ เราก็มากันที่เกมโปเกมอนนะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะไปเวลต่อครับ ก็คือฟาร์มนั่นเองครับ เดี๋ยวส่งน้องไปฟาร์มก่อน เอ้าวิ่งไปไหนมาตีนี่ เออ นั่นแหละ ตีเลย ตีเลย อ่า อันนี้ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟน FiFine ตัวที่กำลังรีวิวอยู่นี่เองนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้กลบเสียงเกมนะ แล้วก็เราพูดเข้ามาก็เสียงดู smooth แล้วก็นุ่มดีนะครับ เสียงดีเลยแหละ เออ ผมชอบมากเลยนะไมค์ตัวเนี้ย เสียงโอเคเลย แล้วก็มีไฟ RGB ตรงนี้ครับแม่สวย ดูหรูหรามาเฮาไฮโซ จัดจาดไป แล้วก็วิ่งก็อึ๊บ อ่าเผื่อว่ามีช็อตว่าเราอยากจะลองฟังเพลงดูครับ ผมก็จะลองเงียบดูนะครับ ฟังเสียงมอน อันนี้คือไมค์ไม่มีดูดเสียงอะไรเข้าไปเลยนะครับ เสียงโดยรอบนะครับเขาลบออกให้เราหมดเลย ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ในส่วนของตัวไมโครโฟนตัวนี้ ตัวนี้เป็นตั้งค่าจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมใดๆในการมาปรับแต่งตัวไมโครโฟนเลย เพียงแค่ผม plug in เข้ากับ พี ซี ปุ๊บ ก็ใช้งานได้เลยครับ แหม เราก็แค่มาหมุนแกนตรงนี้ เพื่อว่าเราอยากจะให้มันดูดมากน้อยแค่ไหนครับ หรือว่าเราเป็นคนพูดเสียงดังนะครับ เราก็ลดลงไปก็ได้ อ่าคราวนี้มันก็จะเบาลงไปอีกครับเราอาจจะมาใกล้ๆหน่อยอ่าสวัสดีครับทุกคนอะไรอย่างนี้ แต่ว่า เฮ้ยอ่ะ มันนะ เดเท่าไหร่วะเนี่ยเป็นภาษาจีนซะด้วย อ่านไม่ออก
I warned you, asshole.
ขอเข้ามา อย่าปะทะเหรอนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปุ๊บปั๊บเฮ้ยโตโต อะโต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  ปั๊บปั๊บปั๊บ นั่นน่ะ เฮ้ย ใช่มีปัญหาอะไรไหมล่ะ โอ้ sorry เฮ้ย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  เฮ้ย นี่นี่ โจโจ นี่อันนี้เรียบร้อยครับนะและนี่เป็นการทดสอบในส่วนของไมค์ FiFine หกห้าแปด ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นไมโครโฟนที่ดีมากๆเลยผมก็คงจะใช้ยาวๆแล้วครับหลังจากนี้ ก็ใครที่อยากได้นะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับ FiFine เค หกห้าแปด นะครับเป็นอีกหนึ่งไมโครโฟนเลยที่เอาไปใช้ทั้งพอดแคสต์สตรีมมิ่งหรือใครจะเอาไปร้องเพลงก็ใช้งานได้เช่นกันครับวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ร้องเพลงให้ฟังนะผมร้องเพลงไม่เป็นเลยจริงๆ <laughs> กลัวจะฟังกันไม่ได้นั่นเองครับส่วนใครที่อยากได้ไมโครโฟนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยตอนนี้เขาก็เริ่มมาตีตลาดไทยนะครับผมก็จะอาจจะมีการย้ายมีศูนย์ไทยมาให้เราได้เลือกซื้อกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นส่งซ่อมง่ายขึ้นด้วยนั่นเองครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมและ FiFine เค หกห้าแปด ต้องลากันไปก่อนไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ